สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึง คอนโดนะฮะตลาดคอนโดมิเนียม ตอนนี้นะฮะกลับทิศกลับทางกันมา สนใจขายกันแต่คอนโดที่ราคาต่ำล้านหรือล้านบวกลบนะครับซึ่งเมื่อสักประมาณปี2ปีที่แล้วนะ ช่วงที่กำลังบูมบูมนะฮะประมาณปี 60 61นะคอนโดบูมบูม62ยังบูมมันอยู่นะ บอกนะฮะ Developer บอกไม่มีแล้วนะ คอนโด ต่ำกว่า2ล้านเนี่ยนะหรือตารางเมตรต่ำกว่าแสนเนี่ยคือสูญพันธุ์แน่ในตลาด ในประเทศไทยนะคือไม่สนใจ คนว่าคือแม่งแบบว่า รายได้ จะพุ่งตามราคาที่มันขายกันหรือเปล่าบอกไม่สนใจ คอนโด พื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับราคาขายต่ำกว่าตารางเมตรละแสนบอกเลยว่าสูญพันธุ์ผมเคยทำคลิปไปผมจำได้ผมยังมันจะบ้าหรือเปล่า ตอนนั้นคือบอกว่า มั่นใจนะ Developer ต่างๆ ออกมา ประสานเสียงกันเลยว่าไม่มีแล้วนะคอนโดต่ำกว่าแสนหายาก นะถ้ามีก็นู่นนะไปแบบว่าไกลๆเลยหรือว่า เป็นคอนโดที่แบบทำเลไม่ดีอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าตอนนี้นะฮะ กลับมาแล้วนะฮะ ผมเอาข้อมูลนะครับมาจากเว็บไซต์นะครับ brandinsight.asia นะฮะ ก็เขาบอกว่านะแนวโน้มตลาดคอนโดกรุงเทพปี 64นะคือปีนี้นะ ขยายตัวออกนอกเมืองนะเน้นราคาจับต้องได้ไม่เกิน1ล้านบาท ขยายออกนอกเมืองแน่นอนเพราะว่ารถไฟฟ้ามันกระจัดกระจายมันทั่วแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มปีหน้านะจะเริ่มเห็นหลายๆสายแล้วก็ปี 66 น่าจะจบหมดนะ รถไฟฟ้าทั้งหลายที่กำลังสร้างอยู่นะฮะ เอาไปดูเนื้อหาสาระกันดีกว่านะครับ อีกทีนะฮะชื่อผู้เขียนเนี่ยชื่อคุณปราณนะ น่าชื่อคุณปราณนะ สุวรรณทัศน์นะครับเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะผมก็ น่าจะอ่านไม่ผิดแหละนะครับจากเว็บไซต์ brandinsight.asia นะครับ คุณปราณแล้วเขาเขียนไว้ว่านะครับแนวโน้มตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยประจำปี 64 เนี่ยตลาดคอนโดยังคงน่าจับตามองอยู่นะ จากความต้องการขายที่ลดลงนะแต่ว่าส่วนความต้องการซื้อใหม่ก็มีไม่มากนะอันเป็นผลจากสถานการณ์โควิดเนี่ยอันนั้นก็ว่ากันไปรู้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้บอกว่า ตั้งแต่ปี 62 เนี่ยนะครับตลาดอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีการเติบโตที่ลดลงนะจากภาวะหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น นะครับ รวมถึงมาตรการ LTV นะผมงงอยู่ว่าเขาบอกว่าตลาดอสังหาประเภทคอนโด ในพื้นที่กรุงเทพมีการเติบโตที่ลดลง ในปี 62 นะจากภาวะหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น แล้วก็มาตรการ LTV นะครับมาจนถึงปี 63 เนี่ยนะครับที่เจอกับการแพร่ระบาดโควิดนะตลอดทั้งปีเลยนะจน ก็เกือบตลอดทั้งปีเหมือนกันนะทำให้ชีวิตของคนเปลี่ยนไปนะมองบ้านแนวราบมากขึ้นนะคือคอนโดมันอยู่แล้วมัน ไม่เรียกว่าอะไรมันไม่มีการเว้นระยะห่างนะฮะมันก็ กลัวติดกันนะผมว่ามันไม่น่าจะใช่หรอกคือว่า กลัวเหรอผมไม่รู้แต่สำหรับผมไม่กลัวนะ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะ เขาเริ่มรู้สึกว่า มันไม่คุ้มค่าหรือเปล่ากับการซื้อคอนโด นะหลายๆคนหรือตัวผมเองเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ไม่เคยซื้อคอนโดอาจจะไม่รู้สึกนะแต่คนที่ซื้อคอนโดอาจจะรู้สึก นะเวลาเราไปจองคอนโดเนี่ย นะเราไปดูสำนักงานขายแล้วดูอะไรก็ตามโหแม่ง คอนโดแม่งเสร็จแล้วแม่งต้องสุดยอดเลยว่ะแม่งมี rooftop นะมีสวนหย่อมลอยฟ้ามีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสอยู่ชั้นบนชั้นลอยอะไรก็ว่าไปนะมีล็อบบี้ต้อนรับอย่างดีเลยแบบ โอ้ยแบบจินตนาการแบบมีความสุขอะนะไปดูห้องตัวอย่างจองเรียบร้อยพอถึงเวลาจริงๆที่นะสมมุตินะฮะกู้ผ่านเรียบร้อยนะ กู้ผ่านแล้วก็โอนห้องเขาก็ให้ คู่มือการใช้งานคอนโดมานะให้คู่มือให้กุญแจให้อะไรมาเรียบร้อย พอมาอยู่ในห้องจริงๆแล้วแบบเฮ้ย สมมติห้อง30ตารางเมตรตารางเมตรละ 120,000 อะสมมตินะ30ตารางเมตรตารางเมตรละ 120,000 เป็นเงินประมาณ 3.6 ล้าน ใช่ป่ะตกแต่งไปสัก 200,000 เป็น 3.8 ล้านตีว่าเกือบ4 ล้านแล้วคุณมานั่งในห้องตัวเองคุณดูดิแล้วคุณจะรู้สึก เฮ้ยกูบ้าไปเปล่าวะ <laughs> ห้องแค่นี้เหรอกูซื้อเข้าไปได้ไงว่า4 ล้าน ในวิวที่มันว่าสวยนักสวยหนามันก็งั้นๆน่ะ ใช่ป่ะ แล้วคุณจะรู้สึกนะพอถึงเวลาที่คุณโอนมาแล้วแล้วคุณมานั่ง มันเกือบ4 ล้านเนี่ยได้ห้องแค่นี้เหรอวะเนี่ย กูคิดผิดคิดถูกวะเนี่ย นะแล้วจะคิดผิดหนักไปกว่านั้นอีกถ้าถึงวันที่คุณต้องขายแล้วคุณบอกว่าโอ้แม่งขายยากชิบหายเลย นะครับ อันนี้คือ ประสบการณ์มาแล้วนะ <laughs> เลยมาเล่าให้ฟังได้ใครมีประสบการณ์แบบนี้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะหรือใครเห็นแย้งก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะแต่อย่าคำหยาบนะครับคำหยาบมาก็หยาบกลับเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิจารณ์คลิปได้นะแต่ว่าไม่มีคำหยาบนะครับสุภาพชนกันนะฮะ อ่ะโอเคนะมาดูข้อมูลกันต่อแล้วกันนะคุณปาเขาเขียนไว้ว่าไงเขาบอกว่า supply คอนโดใหม่ต่ำสุดในรอบ10 ปีนะฮะ ข้อมูลนะฮะมาจากบริษัท Nexus Property Marketing นะ เขาบอกว่านะครับให้ภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดทั้งปี 63 เนี่ยที่ผ่านมาว่าปริมาณ supply ของคอนโดในกรุงเทพเนี่ยลดลงต่ำสุดในรอบ 10 ปีนะ โดยมีจำนวน supply ใหม่เพียง 20,100 ยูนิต จากที่ปกติเนี่ย 5 ปีโดยเฉลี่ยประมาณปีละ 50,000 หน่วยนะอันนี้หายไปหูเกินครึ่งเลยนะครับ แนวโน้มคอนโดในกรุงเทพขยายตัวสู่นอกเมืองนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะตามรถไฟฟ้านะ สำหรับแนวโน้มการพัฒนาคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ๆพบว่ามีการปรับทำเลสู่นอกเมืองมากขึ้น ทั้งรามอินทรารังสิตคูคตพุทธมณฑลบางใหญ่สุขุมวิทเทพารักษ์และบางปูนะ โดยทำเลนอกเมืองเหล่านี้คิดเป็นจำนวนถึง 20% หรือราว 20,100 หน่วย ส่วนคอนโดมิเนียมที่อยู่กลางเมืองมีเพียง 10% เท่านั้น ด้านราคานะฮะของคอนโดก็เปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ ตลาดตอบรับกับคอนโดในราคาไม่เกิน 1.2 ล้าน นะหรือเฉลี่ยประมาณ 50,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับ โดยส่วนใหญ่เป็นคอนโดมิเนียมขนาดประมาณ 30 ตารางเมตรทำเลอยู่ในส่วนของรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายอาจไม่ติดกับรถไฟฟ้าจะอยู่ในซอยก็ได้นะครับ นอกจากนี้ในปี 2020 เนี่ยนะครับที่ผ่านมาประเภทของคอนโดในตลาดยังเปลี่ยนไปด้วยจากเดิมที่เคยมีคอนโดประเภท Mid Market อยู่ที่ประมาณ 49% คือระดับกลางนะ และ City คอนโดอยู่ที่ราวประมาณ 20% ส่วนในปี 2020 ปีนี้นะฮะเอ๊ะไม่ใช่สิของเราต้อง 2021 กันสิ คอนโดมิเนียม Mid Market เหลือ 23% City คอนโดเหลือ 37% แล้วก็คอนโดประเภท Affordable นะฮะเกิดขึ้นราว 18% City คอนโดกับคอนโดประเภท Affordable ผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงนะคือ Affordable มันคือราคาถูกอะ ใช่ไหม เขาก็ไม่คือเขาวิจัยตลาดมาเขาก็น่าจะเขียนเอาแบบว่าเอาแบบรู้เรื่องอะ <laughs> คือ เขียนแล้วไม่รู้เรื่องอะ Mid Market Mid Market ตอนนี้นะ 23% Mid Market คือประมาณไหนก็ยังไม่รู้ City Condo อยู่ประมาณไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Affordable คืออันนี้ราคาถูกแน่นอน 18% เอาว่าใครรู้ช่วยบอกนิดนึงแล้วกันนะใครรู้ช่วยบอกนิดนึงแล้วกัน นะสำหรับพวกเก่งๆเซียนๆคอนโดเขาอาจจะรู้กันนะ แต่ผมไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเซียนอะ <laughs> นะครับ บอกนิดนึงแล้วกันมันคือยังไงมันต่างกันยังไงนะครับ อัตราการขายเพิ่มขึ้นจากราคาที่ลดลงในปี 2020 นะครับ ด้านจำนวนคอนโดมิเนียมที่ขายได้ในปี 2020 เนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 32,800 หน่วย ซึ่งมากกว่า supply ที่เกิดใหม่ประมาณ 20,100 หน่วย อัตราการขาย 93% นับว่าเพิ่มขึ้นจากปี 2016 ถึง 2019 ที่มีอัตราการขายแค่ 90% เฮ้ยก็ยังขายเยอะอยู่นะ อัตราการขายยังได้อยู่เยอะนะ 93% เลยนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้อัตราการขายคอนโดปี 2020 เพิ่มขึ้น นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะราคาเฉลี่ยที่ลดลงโอเค จากราคาเฉลี่ยนะครับ 140,000 บาทต่อตารางเมตร นะครับ ในปี 2019 ลงมาเหลือ 126,000 บาทต่อตารางเมตร ในปี 2020 ลดลงประมาณ 11% นะครับแล้วก็ในไตรมาส 2 ของปีที่แล้วเนี่ยราคาคอนโดลดลง 16% และไตรมาส 3 ลดลงอีก 3% นะครับนี่ครับราคาลดลงเรื่อยๆนะ แนวโน้มตลาดคอนโด 1-2 ปีข้างหน้าราคาจะยังทรงตัวนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคอนโดไว้นะ ราคายังทรงตัวนะเขาบอกว่าส่วนการคาดการณ์แนวโน้มอสังหาประเภทคอนโดในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าพบว่า จะมี supply ใหม่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 33,000 ถึง 38,000 หน่วย นะครับ แบ่งเป็น supply ที่มีอยู่แล้วเนี่ย 16,000 หน่วยและที่เหลือเป็น supply ใหม่ นะครับ ในขณะที่ demand จะมีราวๆประมาณ 30,000 ถึง 35,000 คือ supply ใหม่กับ demand ใหม่เนี่ยมันใกล้เคียงกันมันก็น่าจะกลมกลืนกันหายวับก็คือพูดง่ายมันก็อาจจะปล่อยออกมาเท่าไหร่ก็คือขายหมดแหละ นะครับใน 1-2 ปีข้างหน้าเพียงแต่ว่า ปี 61 60 61 มันมีสต็อกเหลือเยอะ นะสต็อกมันก็ยังคงเหลืออยู่นะครับนะแต่ว่า ไอ้ที่ปล่อยมาใหม่ ก็มีคนซื้อมาหมดเพราะนั้นเนี่ยมันสต็อกมันก็อาจจะไม่ยุบ นะแต่คือพูดง่ายสต็อกมันจะไม่เพิ่มกว่านี้แล้วล่ะนะมันอาจจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านราคาของคอนโดมิเนียมเนี่ยคาดว่าจะมีการปรับลดลงในปีนี้อีกประมาณ 5% นะครับและอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในปี 2022 ประมาณ 2-3% คือไม่ค่อยอยู่ในแนวโน้มขึ้นนะ สำหรับตลาดอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดในปี 2021 นี้ คาดการณ์ว่านะฮะ supply ยังคงมีปริมาณต่ำอยู่ส่วน demand อาจมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้นะแต่ยังคงไม่ได้มีการปรับตัวที่เห็น เด่นชัดมากนักนะครับ นอกจากนี้นะฮะคนยังมีแนวโน้มที่จะมองหาที่อยู่อาศัยประเภทบ้านมากกว่าคอนโดมิเนียมอีกด้วย นะ ด้านคอนโดมือ2นะครับในปีนี้นะครับมีความต้องการที่เกิดขึ้นจริงจะเป็นคอนโดในกลุ่มราคาประมาณ 1-5 ล้านบาทนะ ที่คนกรุงเทพสามารถหาซื้อกันได้จริงๆส่วนคอนโดในราคาต่ำกว่า1ล้านบาท คาดว่าจะมี supply ประมาณ 6,000 หน่วยหรือคิดเป็นสัดส่วนราวๆ 20% นะ ก็คือมันก็ไม่เยอะอะคือแล้วพาดหัวข่าวคนละแนวเลยนะ <laughs> ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก brandinsight.asia นะฮะผู้เขียนคือคุณปราณสุวรรณทัศน์นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันแต่คือแนวโน้มมันไม่ขึ้นเนี่ยมันจะขึ้น 2% 3% นะราคาคอนโดนะแต่ว่าก็จะมีหลายๆบริษัทที่จะมาเน้นตรงนี้อยู่ก็ที่เห็นชัดๆก็เป็นของเสนานะฮะที่ ลงทุนทำคอนโดราคาต่ำกว่าล้านนะครับ ก็ราคาคอนโดถูกๆก็น่าจะมีอยู่นะครับที่ต่ำกว่าล้านนะก็มีอยู่ราวๆ 20% นะแล้วก็ ตารางเมตรเลย 50,000 ถึง 100,000 ก็อาจจะมี supply ออกมาขายเยอะขึ้นนะครับโอเคก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านอสังหาริมทรัพย์ตามนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ